ตำรวจกองบังคับการสืบสวนสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนำกำลังลุยจับกุมตู้สล็อตในเขตอำเภอสารภีโดยการนำของพันตำรวจตรีภูริศ คำหมื่น สารวัตรสืบสวนกองบังคับการสอง กองบังคับการสืบสวนสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนำกำลังตรวจค้นบ้านสวนดีเคแอนด์เบนโซไซตี้สนุกเกอร์คลับ แปดสิบแปด เลขที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดหมู่ที่สามตำบลดอนแก้วอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่จากการสืบทราบมาว่าที่ดังกล่าวมีการเปิดให้เล่นตู้สล็อตและได้จับกุมผู้ต้องหาหนึ่งราย พร้อมกันนี้ได้ส่งของกลางตู้สล็อตสองตู้พร้อมกับผู้ต้องหาให้กับพันตำรวจตรี พงศกร อ่วมตระกูลร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรอำเภอสารภีเพื่อดำเนินคดีต่อไป ทีมข่าวเฉพาะกิจ นิว ยี่สิบสี่ รายงาน